ใหม่มาด้วยนะครับยูเลียมอาร์เธอร์หรือว่าบ๊อบบี้ครับ
พิมพ์
อิบราฮิมดาบี้
โชว์ของสักก่อน
ดังลูกแรกซะก่อนเลยครับเปิดเกมธนพลอ้าวจ่ายบอลมาพลาดทักด้านในตัดได้ทักด้านในก้าวอาศัยจังหวะขึ้นลูกนี้สวยครับ
โอ้โหเอาอีกแล้วครับ ที จี อี อ้าวหลุดมือครับโอ้โหเอาละครับสุโพ
มาแล้วครับ
นี่ครับ
เคเลอัพไปแกไม่ดัง <laughs> นึกว่าจะดังโชว์ จีราวัฒน์นี่ลงมาใหม่นะครับมือปืนของ ที จี อี ให้มาด้านหลังขึ้นลูกนี้สวยครับ
สองคะแนนครับ
ปฏิพันธ์กล้าหาญ ที่ทักตนัย บ๊อบบี้ ยิงไกลอีกทีลองปืนดูหน่อยครับ <laughs> ลงอีกครับ บ๊อบบี้เก็บบอลได้ให้มาด้านบนเร็วเลยครับจีราวัฒน์หันมายิงเร็วทันทีเรียบร้อยไปเลยครับ
อยากอยากอยากให้ไม้แผนโอเคครับ จำผิดนะครับอยู่บุรีรัมย์นะครับ
เก็บคืนออกมาณัฐวีให้มาที่บัณฑิตครับซ้าย บ๊อบบี้กดสามคะแนนลูกที่สองครับนี่แสดงว่าเล่นวงนอกก็ได้หนีเท่าไหร่วันนี้ครับ ยิงสวนอีกที กลายเป็นคนนี้ครับทำห้าคะแนนรวดเลยครับทัศนพล บอลลงมาได้ บัณฑิตหยุดยิงเองลูกนี้สามคะแนน สามคะแนน เปิดบอลมาด้านบนจาวานสมิธ เหลือบมาเห็นจาวานสมิธอยู่แล้ววิ่งมาไม่ทันข้ามมาให้กับบ๊อบบี้
โอ้โห ก้าวขาเอาจังหวะ
โอ้โหก้าวขา
ไปที่ทางด้านเบสครับ หรือจะบันเรก สองคะแนน
ได้สองคะแนนครับเดร
ตอนนี้สามสิบห้าต่อ
สิบหกคะแนนสะบัดออกมาทางซ้ายณัฐวีล็อกเลาะ baseline เข้ามาแล้วปล่อยเช็ดแป้นแรงไปหน่อยเก็บจังหวะสองซ้ำอีกทีหนึ่งลงไปครับ อะไรลูกนี้ไม่ลงเก็บบอลเก็บมาได้ครับ ให้มาตรงกลางธนกรวางซ้ายสวย
ตัดได้ดีครับลูกนี้เซฟ เท่งนะครับ ใน
พิสิทธิ์ยิงลูกนี้โอ้โห สวยครับ ลงมาปุ๊บตั้งยิงสามคะแนนลงไปก่อนเลยครับ ฉัดครับ บนเทียนต่อมาที่ธนกร
ถ่ายบอลกันดีครับ
ธนกร หลุยเข้ามาแล้ว floater ไม่มีใครจับก็เสร็จเลยครับแบบนี้ นี้ไม่ลงครับ ขวาบอลลงมาได้ ให้สะบัดมาทางขวาวัชรฉัตรขึ้นมาวางลูกนี้สวยงามครับทีมเก็บได้ลากขึ้นมาตรงกลางสะบัดออกมาขวาธนกรตั้งยิงสามอีกแล้ว โอ้โห quarter นี้ สิบสองศูนย์ เลยครับออกสตาร์ทมามิด เบียดกับทางอภิสิทธิ์มาแล้วโอ้โห โดนดักเอาไว้โดยอิบราฮิมไม่ขึ้นนะครับให้มาที่ทิชัยแล้วซ้ำลงไปได้ ไม่ได้ให้มาที่บ๊อบบี้ครับทางซ้าย
บ๊อบบี้
ทักด้านในลุยเข้ามาด้านในวางซ้ายด้วยตาเดียว <laughs> ทักด้านในสะบัดออกมาด้านนอกจีรวัตรตั้งและเรียบร้อย ยิงสี่ลงสามครับ จาวานสมิธ จาวานสมิธ ยิงอุ้ยอย่างลงเลยครับสเต็ปหนีออกไป อิทธิชัยขึ้นขวาบอลเตะห่วงลงไป ทักตัวใน ให้ออกมาที่ บ๊อบบี้ลุยเข้ามาด้านในวางขวา ยิงไกลโอ้โห เปิดมา quarter สามนี่ได้คะแนนก่อนเลยนะครับนี่ได้คะแนนก่อนเลยนะครับทาง Warrior Thailand ครับโดยจวันสมิธยิงคืนครับสามคะแนนทักดนัยจุลเทพตอบโต้ทันควันเลยครับ ทัศนพล หมุนหาเพื่อนมาให้กับเดรได้และเดรหมุนมาขึ้นซ้ายลูกนี้สวยครับ อิทธิชัย ให้มาตรงกลางหลุดขึ้นวางขวามุมกว้างลงไปครับธนพล อิบราฮิม ขึ้นวางซ้ายสวยครับ ปฏิภาณ โตกลับขึ้นมาบ้างทีจีให้มาบ๊อบบี้อีกทีตั้งยิงไกลสามคะแนนลงอีกแล้วครับ บ๊อบบี้เก็บบอลได้เหลือมองด้านหน้าไม่มีใครครับระวังด้านหลังแล้วก็เบียดมาเอาตัวผลักบังไว้แล้วขึ้นวางครับดูครับ นี่ตัวเขาบังได้เปรียบครับ <laughs> จิรวัตรหลอกสวยครับ side step มาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสามคะแนน โอ้โหยิงลงไปสวยครับธนพล ยิงไกลนี้ไม่ลง เก็บบอลลงมาครับอิทธิชัยอ้าวเข้ามือวัชรฉัตรครับโอ้เสร็จเลยครับ กลับขึ้นมาธนกร ให้ออกมาตรงกลางวัชรฉัตรลอยขึ้นไปวางลูกนี้บอลเตะห่วงลงไปครับ ด้านในยัดมาสวยครับวัชรฉัตรหมุนพยายามจะขึ้นไม่ได้ให้มานัสวีขึ้นตรงนี้โดนสกิดนิดนึงแล้วขึ้นจังหวะสองฟาวลงครับ
ปีนี้กีฬาแห่งชาติไม่มีนะครับเนื่องจากมีซีเกมนะครับจะมีปีหน้า
ลุยขึ้นมาวางขวา ธนกรลุยขึ้นมาด้านบนยอดออกมาซ้ายอภิสิทธิ์วิ่งสวนเข้าไปแล้ว floater ซ้ายลูกนี้ไม่ลงอนัสวีแตะบอลลงห่วง บอลหลุดมาจากอรินขึ้นไม่ได้ให้มาอาลีอาลีหนึ่งสองวางซ้ายมุมกว้างครับลงไป ก็คุ้มนะครับใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect คุ้มครองครบ บอบบี้เคาะ หาช่องโยกแล้วยิงครับ โชว์สเต็ปซะหน่อยครับ ถือว่ามีของอยู่นะครับบ๊อบบี้คนนี้ใช้ได้เลยครับให้กับทางบัณฑิตขึ้นวางขวาไม่ได้ครับ
ยังได้อยู่ครับเอาละครับโอกาสของบูมแล้ว สามคะแนนครับโอ้โห
สวยงามครับบูม
กลับมาที่บอม โอ้ยิงไกลครับบอมแล้วสามคะแนนครับ
สามคะแนนคืนกลับไปครับทางธนพล
เป็นเจ้าของร้าน อาหารหมูกระทะนะครับบุฟเฟ่
โอ้โหดูครับยิงสามคะแนนก็รัวๆเลยครับตอนนี้ พักทางอิทธิชัยกับทัศนพล จักรินยิงไกล ลงไปครับสามคะแนนลงมาปุ๊บมีคะแนนเลยครับ ครับ บัณฑิตยัดมาด้านใน มนเทียนขึ้น หนึ่งร้อยเข้ามาด้านในสะบัดมาทางซ้ายอภิสิทธิ์โล่งและยิงลูกนี้ไม่ลงวัชรฉัตรเก็บได้ขึ้นซ้ำลงไปครับ ไปครับให้ออกมาทางซ้ายธนกร ยิงลูกนี้ไปลึกเก็บปัดมาอ้าวเข้ามือวัชรฉัตรพอดีครับ โอ้โหสวยงาม
มาที่จะบูมเอาอีกแล้วครับระวังครับสูงด้วยแม่นด้วยครับอ๋องจะหล่นแล้วยิงเลยครับสามคะแนน
อืมสามคะแนนลงไปครับวัชรฉัตรทอง
สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเราเริ่มแข่งคู่แรกในเวลาสิบนาฬิกานะครับ
โอ้โหยืดไปวางสวยครับวิทยาลูกนี้
สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเราเริ่มแข่งคู่แรกในเวลาสิบนาฬิกานะครับ
โอ้โหยืดไปวางสวยครับวิทยาลูกนี้
ภาพไฮไลท์เลยครับแอร์ฟอร์สสิงห์จะพบกับ พี เอ็น ไอ ยู รับรองมันครับคู่นี้ แอร์ฟอร์สเองก็ต้องพยายามอยากให้คะแนนนะครับในเกมนี้ไปครับอ๋อง
แม่นจริงๆครับมาเรื่อยๆครับ สามคะแนนอีกลูกนะครับของวัชรฉัตรยี่สิบคะแนนไปแล้วนะครับน้องอ๋องวันนี้สามคะแนนอีกลูกนะครับของวัชรฉัตรยี่สิบคะแนนไปแล้วนะครับน้องอ๋องวันนี้ พรุ่งนี้คู่แรกคลิปตัวเขาว่าเชียงรายกับ กอริล่านะครับคู่สอง Air Force